สวัสดีจ้าสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจับพ่อกับพอลล่ารากินีพี่น้อง ก็สวยก็อย่างจ้าพี่น้อง วันนี้เราก็มายามเบ็ดคือเก่าคือเดิมนะเพิ่มเติมสมานสำใดกับไปรุ่นน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ปะไปรุ่นเบ็ดรุ่นมองน้ำกันพี่น้องจะได้ปลาใหญ่บ่จ้า บรรยากาศอยู่น้ำคลองตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งพี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งน้ำกัดต้นไม้ตีหยึกๆอยู่พี่น้องโอ้โอ้ยโอ้ย คือดินแห้งแต่ละตัวใหญ่ปะ ว้า ใหญ่กว่าเมื่อวานอีกไปนี่นะ พี่น้องในปลานางใหญ่ หลังแรกก็เจอเลยจ้าพี่น้อง เป็นปลาที่ให้มันดิ้นมันนั่นนะบ่ เป็นตัวใหญ่กว่าเมื่อวานอีกบ่จ๊ะ อ้าวมันสิตกเลยนี่มันได้ มันก็ดิ้นกระดอกกระเดียแท้ ป๊อโพดโพปะนางพี่น้อง ใหญ่อีหลีทั้งใหญ่ทั้งงามใหญ่กว่าเมื่อวานได้ พี่น้อง เมื่อนี้คือมานแต่บ่ ต้นไม้ตีหยึกๆอีกแล้วพี่น้องโอ้ยคือตีแห้ง จะตัวใหญ่บ่จักละ นี่พี่น้องเห็นบ่เพราะเขาเสือผูกเบ็ดใส่ต้นไม้ต้นไม้สูง มันก็สิตีเขาก็สิฮู้ว่าเบ็ดถืออุ้ย ตัวใหญ่แท้แน่นอน ดินแห้งปานนี้ พี่น้อง เบิ่งมันสิหลุดละมันของ มันของไหมพี่น้อง โอ้ยเสียวเสียวปลาหลุด โอ้ย ปลายังล่ะ มันเกาะกับต้นไม้บ่ได้ถางออกบ่ โอ้ยปลาเคิง ปลากด ปลากดใหญ่พี่น้อง ปลาสะบงามแท้ มื้อนี้มานแท้แน่นอนพี่น้องฮักกัดยามได้บ่กินหลังก็ถือปลาสองโตเลย ปลาคืองามแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องปลากดใหญ่สะบงามแท้ ปลา งามแบบโพดโพเบิ่งสิเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปลาเหลืองอลาบจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดนี่คือม่วนที่เหยื่อปลาเข็งนี่เลิศได พี่น้อง นี่เขากำลังเลาะยามเบ็ดใส่ต้นต้นไอติงละ พี่น้องตีอีกแล้วตีอีกแล้ว เบ็ดตีอีกแล้ว เบ็ดเดี๋ยวสิใส่ไว้ถิ่ม
ปลายังอีก ปลาตองบ่
ใส่ไว้จังซี่นะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเห็นบ่ อันนี้ก็คือเบ็ดที่ยังเหยื่อมันยังอยู่นี่มันยังดิ้นพี่น้องเห็นบ่เฮาก็สิใส่ไว้สิแล้วพยายามถือปลาเฮาก็ปลดเอาแต่ปลาแต่ถือปลาใหญ่เฮาก็ปลดเปิดเสือกเพราะต้องเอาเสือกผูกไว้ว่ามันสิเด่นออกแต่เครือ
ปลาปลาปลาตองบ่
แต่บาง ใส่
นี่กบขาวกว่าละอัน
ปลาถือเบ็ดเบ็ดถือปลา
ไปเห็นตาม วานนี้ บ่
เออถือมองวะ
ตายแล้วบ่คือว่านอนอีกแหละนี่ เมื่อยสักกระยอก
มันหมุนเสือกหมุนมันขึ้น
มันต้องดาวหน่อย
ปลาน้อยบ่
เออบ่น้อยไปเลยโลสองโลเลย
บ่ตายดอกแต่พี่ดอกปลาตอง ว้ายมันก็บ่ได้น้อยเด้อ ป๊าดให้ว่ามันน้อยปลาตองตัวบักใหญ่
สองโล
พอดีแล้วเอาปลาตัวนี้ไป ไปฝากขายปลาเพิ่น
ครับโอเค
ขายปลาเข็งหน่อยเพิ่นพี่น้องคือเสือกเบ็ดที่เราใส่ เบ็ดที่เราใส่ซุมือนะพี่น้อง อันนี้อันนี้ก็เสือกเบ็ดที่เราใส่บ่สิผูกแขนไว้แขนไว้พี่น้องแล้วก็เสียบปลาคันเฮามายามนะสิบ่ได้เสียบสิบ่ได้เสียบเหยื่อเลยนะพี่น้องเพราะว่ายามแล้วเราก็ปะเบ็ดไว้จังซี่แหละแล้วก็มื้อแลงมาจังมาเสียบเพราะปลามันสิกินแต่ยามกลางคืนปลาสิออกหากินกลางคืน เฮาสิบ่เสียบไว้คันเสียบไว้แต่ ยามไปเสียบเลยมันก็สิตายพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างเขากับบ่มีเหยื่อเพราะว่าเหยื่อนี่มันเป็นเหยื่อปลาสดเหยื่อปลาน้อยมันหายากพี่น้องเมื่อวานนี่นะก็ไปเอาอยู่บ้านอำมาลาพุ่นน่ะพี่น้อง เหยื่อปลาเข่ง แต่กับสมก็ไปเอาไก่อะไรเหยื่อมาอะไรพี่น้องยามเบ็ดมันฮอดใส่กันได้ปลาสามตัวแล้ว
ปลาทึก
ใส่ หลังใดหลังใด
นี่แล้ว
พี่น้องเนี่ยอ้าว ใส่
เยอะ
โอ้ยพี่น้อง พี่น้องโอ้ยต้นไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้อง ว้ายปลานางอีกแล้ว ปลานางใหญ่คือปลาหมาที่เป็นเหรอ เออเนี่ยปลาเข่งนี่เลิศอีหลีป่ะพี่น้องหมานแบบโพดโพยามเบ็ดพระเดหอดใส่ที่ปลาแต่สมกันนางไปเอาเหยื่ออยู่บ้านอำมาลาขับรถสองกิโลไปเอาเหยื่อนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องมาลุ้นน้ำกันอีกจ้า
ฝนมาแล้ว
ฝนกระสิตกเลยได้พายุเข้าเลยได้แบบนี้
ตองมาดูกระตอง
ใส่กระตอง
โอ้โห
โอ้ย พี่น้องปลาถืออีกแล้วปลากระตอบกันเด้อหมานปลาแถบหมานปลาว่าพี่น้องเอ้ยเหยื่อปลาเค็งนี่ตั้งเลิศอีหลี
เพิ่งไม่ได้ตกใหญ่นะมั้ย
โอ้โหอะไรปลาใหญ่ปลาใหญ่พี่น้อง ว้าย สับปัดหมานแท้มือนี่นะพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดพอได้ฮอดเครื่องทางสับถือปลา
เพิ่งเนาะ
สี่โตหาโตเลย
ใหญ่เติบ
ปลาเคิงบ่ละ ปลาปลาเคิง อ้าย
เพิ่งบนใหญ่เป็นไร
พี่น้องเอ้ยหมานปลาแทบนี้โพดโพ เลิศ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 ม่วนขนาดพี่น้องยามเบ็ดมื้อนี้พี่น้องขับเรือเลาะยามเบ็ดอยู่พี่น้องตอนยามนี่บ่ได้ยากหรอกเพราะขับเรือเบิ่งรถ ไหลมันสิเห็นต้นไม้ติงๆป่ามันสิดิ้นนะพี่น้องว่า เฮาใส่บ่ได้ใส่เลิกใส่มันลอยหน้าน้ำพี่น้อง ที่การใส่กับเสียบปลาแล้วก็ผูกใส่ต้นไม้เดี๋ยวพี่น้องแล้วให้มันลอยหนาน้ำมันเด้เบ็ดเบ็ดหลอนก็มีพี่น้อง เบ็ดเฮาก็บ่ได้เสียบต่อเหยื่อต่อเฮาก็ปะไว้อย่างซี่แหละพี่น้อง ยามแลงเขาจังมาเสียบเหยื่อพอปลาออกกินยามกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อยามแลงจังเสียบคันถือเขาก็สิปลดปะโลดปลดปะเลย ถือปลาใหญ่ก็สิแกะออกมาทั้งเบ็ดมาผูกใส่เรือไว้เพราะย่านมันกระโดดออกจากเรือนะพี่น้อง นี่แหละวิธีการใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่ซุมือ เบ็ดบ่ได้ย้ายออกจากบ่อนเก่าคือใส่ปะไว้อย่างสั้น นอกจากลังนี่เขาใส่หลายๆมื้อแล้วคือบ่ถือจักเทื่อไปตามบ่มีปลาเขาจังย้ายไปบ่อนใหม่เด้อพี่น้อง เสียบก็เสียบปลาน้อย มันก็ การใส่เบ็ดก็สิใส่หลายก็ใส่ตามมื้อมื้อหลายก็หลายบางมื้อก็หลายมื้อก็น้อยมื้อหลายก็ สี่ห้าสิบหลัง มื้อหน่อยก็ประมาณยี่สิบตามที่เฮาหาเหยื่อได้แหละพี่น้องเพราะว่า เหยื่อเป็นเหยื่อปลาน้อยเหยื่อปลาสดมันก็หายากจักหน่อย พี่น้องเอ้ยฝนกระตกจ้าพี่น้องมาเดินมาเลาะยามเบ็ดน้ำกันน้ำคลองก็ลดลงเสมอแล้วพี่น้องเด้อ ทางไทยเพราะว่าน้ำท่วมพี่น้องแต่ได้ก็สู้ๆเด้อพี่น้องน้ำท่วมก็ให้ระมัดระวังเลยเด้อจ้าโอ้ยปลาดินป้องกันเจ้าคอยเด้อพี่น้องเอ้ยให้ระมัดระวังฝนกระตกนะจ๊ะ พี่น้องจ้ามาเลาะยามเบ็ดน้ำกันจ้ามื้อนี้ เหยื่อยังดิ้นอยู่ก็มีเด้อ เหยื่อปลาเหยื่อปลาเข็งนี่มันดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องมันตายยากปลาขาวมันตายง่าย คันตายแล้วปลามันก็สิบ่กินมันสิมักกินปลาที่แล่นเด็ดๆแล่นแห้งๆนะพี่น้อง กระโดดสวบหลด บรรยากาศฝนตกแล้วก็ยามเบ็ดพี่น้องจ๋า บ่ได้ยินเสียงปลาดิ้นเลยบ่ล่ะ ถ้าได้ยินเสียงปลาดิ้นพั่วเดี๋ยวแสดงว่าปลาถึกเบ็ดเฮาเด้อพี่น้อง ค่ะมันเงียบกริบนี่ก็โอ้ยถือกว่าเนาะหมานช่วงต้นๆหาโตพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลางามๆปลานางของแสบ
ปนางโตสองโต
สองโต ตัวใหญ่พร้อม ปรากฏกับตัวบากใหญ่พี่น้องเอ้ย
กดเหลือง
พี่น้องปลาถึกเบ็ดแล้วพุ่นพุ่นน้ำแตกเป็นวงกว้างโอ้ยโอ้ยปลายัง
ปะตอง
ตองบ่ พี่น้องหมานอีกละจ้าพี่น้องเอ๋ย จะเบิ่งในเวิร์ดน้ำที่มันดิ้นนะ ไปไวๆเดี๋ยวมันดีหลุด ได้ยินเสียงครับมันก็สิดิ้นแฮงพี่น้อง มานโพดโพสมกับไปเอาปลา เข็งไก่มาใส่ปลานางง่ายเด้อ เห็นหัวเหลื่อมๆอยู่มานแต่ปลานางง่ายเด้อเบอร์นี่หือ
รุ่นเดียวกันเลย
ว้าย ได้แต่ปลาราคาแพงพี่น้องเมื่อนี้ได้แต่ปลานางตัวงามๆราคาแพง โลละสองร้อยคันอยู่ไทยนี่ห่วย สามสี่พอแล้ว มันอยู่บ้านขายได้แต่โลละสองร้อยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่กามีคนโทรมาสั่งแล้วว่าเมื่ออื่นคันได้ปลานางมันโทรบอกเลยเด้อมีคนโทรมาจองเลยพี่น้อง โลปลามันเป็นปลาแสบมันขายง่ายพี่น้องเอ้ย มีแต่คนจอง เมื่อวานนี่เขาโทรมาจองแล้วว่าคันได้ปลานางมาให้บอกเด้อว่าซั่น นี่มีแต่ใส่งามๆพี่น้องเอ้ย
ไซโล
โพดโพพี่น้อง ก็ได้ปลาเลิศทั้งหมดนี่เฮ้อสมก็ไปเอาเหยื่อไก่เถอะเฮ้อ มันก็ตกลิ้นแฉะๆอยู่พี่น้อง ปลาถือหรือปลาเหยื่อล่ะ
อันนี้
ปลาเหยื่อคือดิแน่เฉพาะจะถือปลาดี
มันลอยเก่ง
มันลอยเก่งปลาเข็งนะพี่น้องเห็นบ่นะเห็นบ่ อันนั้นนะคือปลาเข็งเหยื่อเบ็ดปลาฮะดันใด แล้วไก่ยามก็ตายยากเนาะปลาเข็งเนาะหมานแบบโพดโพไปเราเอ้ยมือนี่สะบัดหมานแถง บรรยากาศ ออกรอบนอกคุณบ่
ในก่อนนะ
ทางในบ่ข้างนอกนี่พี่น้องนี่ข้างนอกขอบเลยนะหมานหมานปลาซุมือเพราะว่ามันติดกับแก้ง ปกตินี่คันน้ำลดนี่ตรงนี้สิเป็นแก้งนะพี่น้องเด้อน้ำสิไหลแห้งแล้วก็แต่ว่างามไปตามมาเที่ยว แล้วก็ปลามันออกมาจากถ้ำหินถ้ำอย่างนั้นนะพี่น้อง นี่ก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ด จ้าพี่น้อง เสียดายแต่มันหาเหยื่อยากพี่น้องเอ้ยคันมีเหยื่อลายแห่งได้ลาย มาลุ้นนำกันพี่น้อง รอบนอกสิมาเนาะมื้อนี้ ปกติมาน
นอนแล้ว
คือเงียบกริบเถอะวะ หากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เลิกบ่ได้ ก็คน ฮักเมื่อใจ บ่นี้เราถือปลาตองสองตัวเมื่อวานนี่มานหมานพี่น้อง เมื่อนี้เงียบ โอ้ยมันลอยเก่งเลยนะเนี่ยปลาเข็งนี่ พุ่นพุ่นบาดเพิ่นลอยลอยงามแท้ๆเนี่ยปลาเข็งพี่น้องมันแข็งแฮง หลังนี่เมื่อวานนี่ถือปลาตอง กำลังนี่ถือปลาตองใหญ่ มื้อนี้บ่ถืกจ้า <laughs> ข้างนอก น้องเอ่อ
ดอกเรา
หญ้าเล่าเนาะดอกเจ้างามนะพี่น้องดอกเล่างามงาม แคมของจ้ะพี่น้องนี่ บรรยากาศ มาเลาะยามเบ็ดแคมของพี่น้องมายามน้ำกันเด้อจ้าหมานแท่หมานว่าบนี้หมานโพดหมานโพดบานบักโมบานบักแตงไว้ดอกนี่คืองามแท้วะ
ทำไมทิ้งอีกแล้ว
ดอกเครือฮะ
ทำไมทิ้งอีกแล้ว
ต้นไม้ตีโอ้พี่น้อง พี่น้องบอลรุ่นถือปลายัง ตีอีกละจ้าตีอีกละจ้าพี่น้องเห็นบ่ดิ กิ่งไม้ตีงหยุดๆนี่ นี่พี่น้อง เบิ่งดูให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ปลาอย่างวะ พี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิเป็นปลาอย่าง
เบิกจะเหยียบดิ
เหยียบกระตก ว้ายปลาเคิง ว้ายพี่น้องปลาเคิงถือ ปลาคังนั่นเองจ้าพี่น้อง
โอ้ยเหือ
ปลาราคาแพง ปลา ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องประมาณ โลกว่าๆแหละพี่น้อง มานมานมานมาเมื่อนี้สะบัดมานแต่พี่น้องเออเหยื่อปลาเข็งนี่มานเลิศเลอเปิดเสือเลยจ้า โพดโพบักโมบักแตง ม่วนไอ้พี่น้องยามเบ็ดมื่อนี้เพราะมันถือกลายโต ถือกลายโตแห้งพี่น้อง มาเปิดมากัน เมื่อนี้มีโชคมีราบเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปลาตอง นางเพิ่งมาสังเกตว่าปลาตองมันมีเก้าจุด ตั้งแต่ยามเบ็ดมาเนี่ยน้อยนักสิไปถึกที่พ่อปลาตองเก้าจุดเด้อพี่น้อง เมื่อนี้พ่อปลาตองเก้าจุด พี่น้องเจ้าเบิ้งเนี่ยจะเป็นประมาณโพดโพบักโมบักแตงสองสี่หกเจ็ดโต มีแต่โตพอดีแกงพอดีต้มพี่น้องเอ้ย สมก็ไปเอาเหยื่ออยู่บ้านนะให้ปังบ้านอมรากากี ขับรถไปซาวกิโลพี่น้อง ซาวสองกิโลนางเคยวัดเบิ่งซาวสองเบิ่งเข็มไม้ซื้อรถมาใหม่ๆ ซาวสองกิโล อันนี้สิเป็นปลาเคิงเด้อพี่น้องปลาคังนั่นเองจ้า แล้วก็ อันนี้ก็ปลาเคิงจ้ามันนี้ได้ปลาเคิงสองโตปลาราคาแพงปลาแซ่บแล้วก็ปลากดปลากดงามเลยพี่น้องเหลืองโอ้เหลืองอลาบอยู่ นี่ เหลืองอลาบอยู่พี่น้องปลาเกิด ปลากดโพดโพ คันปลาละเบ็ดดังได้ถือปลาเฮาก็สิแก้ออกทางเสือกแล้วพี่น้องเฮาก็มามัดใส่นี่ไว้เพราะว่าญาติมันดิ้นออกจากเครือหั่นนะ ส่วนเบ็ดที่บ่ได้ถือเฮาก็ปะไว้คือเก่าคันถือปลาน้อยเฮาก็สิปลดออกแล้วปะไว้คือเก่าแล้วก็เมื่อแลงประมาณบ่ายสามหรือประมาณสามโมงสี่โมงแลงเฮาจังสิเริ่มมาเริ่มเสียบพี่น้องเสียบไว้ นี่พี่น้องปลาเมื่อนี้ได้ปลาตองเก้าดาว นี่พี่น้องปลาตองเก้าจุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจุดจ้ะพี่น้อง เห็น เอฟ ซี ดอกเขาได้ปลาตองเก้าจุดอีลาซิมิโศกซิมิลาบเด้อว่าซาน มีหันแล้วแต่ถือปลาหลายโพดโพอยู่นี่พี่น้อง โพดโพว่าป่าหมานแท้หมานว่า เจ้าบินเจยเจิดนี้พี่น้อง นกมันคือบยานข่อยเหรอ นกลงมาหากินปลา ว้าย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 ไปแล้ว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 พี่น้องเสื้อคือดึงออกมาข้างนอกยังบ่
เนี่ย
เนี่ยนึกว่าหลุดพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันว่าแสดงปลายัง หลุดมันสิหลุด
ใช่ครับ
หลุดบ่
ยังบ่รู้
ฮะ
ไหน
หลุดหรือยัง
ใส่กู ไปเลย หยุดแล้ว
มันของปานนั่นของของกับไอ้ไม้ปานนั่นมาสิยัง
โอ้หยุด ฝ่ายปะตอง
หลุดปะละ
เออ
ดีใจเบิดว่ายัง พี่น้องมันมันมาของกับไม้มันก็หลุดง่าย
โอ้ย รู้จัก
พี่น้อง
เบ็ดอยู่ใช่
สิแล้วเหลือหลังสุดท้ายหลังเมื่อกี้กับของกับไม้ ของกับไม้จนว่าหลุด แสดงว่าถือปลาตัวใหญ่
ต้องมีตะคุบหอยตะเล่นอยู่เทิง
หลังสุดท้ายและท้ายสุดไม่ถูกเหรอ
คุบหอยอยู่เทิงตะเล่น
น้ำลง
ไปเมื่อ
พี่น้องยามเสร็จเรียบร้อยครับก็สิได้เมื่อแล้วจ้ะพี่น้องจ้า